สวัสดีครับนี้พบกับ Kru Golf นะครับในวิชาสุขศึกษานะครับวันนี้ Kru Golf จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะครับ เมื่อเรามีการเจริญเติบโตนะครับร่างกายของมนุษย์เราจะเปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยในการเปลี่ยนแปลงก็คือรูปร่างแล้วก็น้ำหนักและส่วนสูง เนาะที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ โดยมีอะไรแล้วเราไปดูได้เลยเนาะ ข้อแรกนะครับสิ่งแรกเลยที่เปลี่ยนแปลงไปคือรูปร่างครับนี่ รูปร่างเปลี่ยนเป็นยังไงครับ คนเรานะครับก็จะมีรูปร่างนะเมื่อเราโตขึ้นรูปร่างของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตามนะครับ ตามเพศตามวัยเนาะ อันนี้ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าในตัวเด็กเราเด็กตัวเล็กเด็กจะตัวเล็กกว่าผู้ใหญ่นั่นเองนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนี่ยจาก แม่สู่ลูกพ่อสู่ลูกนะครับอันนี้ก็จะทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปร่างนะครับ นี่ ที่แตกต่างกันไปได้นะคุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็น คนตัวสูงอย่างเงี้ยหรือคุณพ่อคุณแม่เตี้ยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะได้รับพันธุกรรมจากตรงนั้นมาด้วยนะครับพันธุกรรมเนี่ยนอกจากที่จะได้รับรูปร่างแล้วเนี่ยอาจจะได้รับเรื่องของเกี่ยวกับอะไรครับสีผิวผมรูปร่างหน้าตา นะที่จะได้มาด้วยนะครับ ต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นรูปนะครับในช่วงแต่ละวัยนะครับเริ่มจากวัยทารกนะครับที่มีอายุราย0ถึง1ปีนะครับวัยก่อนเรียน1 6ถึง6ปีนะครับวัยเรียน6ถึง12ปี ในวัยรุ่นนะครับ12ถึง20ปีนะครับแล้วก็วัยผู้ใหญ่20ถึง60ปีแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ60ปีขึ้นไปนะครับอันนี้คือเป็นช่วงอายุที่บ่งบอกว่าเราอยู่วัยไหนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นนะว่าเราเริ่มมีการตัวสูงเกิดขึ้นเนาะ นะครับ ต่อเลย สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับในข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของน้ำหนักครับ น้ำหนักเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ อย่างไรครับเมื่อทารกเนาะมีการเจริญเติบโตขึ้นนะครับร่างกายจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะครับในวัยเดียวกันนะครับโดยส่วนใหญ่เพศชายจะมีน้ำหนักมากกว่าเพศหญิงผู้ชายจะมีน้ำหนักมากกว่าผู้หญิงแล้ว นอกจากนี้การปฏิบัติตนนะครับก็มีผลต่อน้ำหนักตัวเช่นกันครับเช่นอะไรครับ รับประทานอาหารที่มีไขมันสูงหรือกินของหวานนั่นเองนะ จะทำให้มีน้ำหนักตัวมากหรืออ้วนนะครับ สำหรับคนที่เบื่อในการรับประทานอาหารอันนี้ก็จะเป็นอีกช้อยหนึ่ง นะครับรับประทานอาหารน้อยเนี่ยจะทำให้มีอะไรครับน้ำหนักตัวที่น้อยหรือผอมนั่นเองซึ่งเราสามารถทราบน้ำหนักของเราโดยการอะไรครับชั่งน้ำหนักนะครับนี่เราจะรู้ว่าน้ำหนักเราเท่าไหร่แล้ว นี่การชั่งน้ำหนักนี่คือเราจะบ่งบอกว่า เรามีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับดูจากตรงนี้ นะครับก็จะบอกว่าน้ำหนักเท่าไหร่แล้วนะครับ ข้อที่3นะครับส่วนสูงนะครับเอามาดูซิส่วนสูงเป็นยังไงนะครับ ร่างกายของเราจะสูงขึ้นตามวัยนะครับและคงที่เมื่อถึงวัยผู้ใหญ่นะครับในวัยเดียวกันโดยส่วนใหญ่นะครับเพศชายก็จะมีนะครับส่วนสูงนั่นเองมากกว่าเพศหญิงนะครับ ซึ่งนอกจากเพศและวัยแล้วนะครับส่วนสูงของคุณพ่อนะครับคุณแม่เนี่ย ก็จะมีผลต่อส่วนสูงของลูกนั่นเองอันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของพันธุกรรม อย่างเงี้ยอันนี้ตรงนี้นะครับ มาร์กไว้เนี่ยตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของพันธุกรรมนะที่ครูอธิบายตอนต้นคลิปนะครับ เพราะว่าหากพ่อแม่ตัวสูงลูกก็จะมีโอกาสที่จะสูง เนี่ยเรียกว่าพันธุกรรมเนาะ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับที่จะช่วยให้เราสูงขึ้นได้นะครับคือการอะไรครับออกกำลังกาย ถ้าเราเป็นคนออกกำลังกายบ่อยนะครับออกกำลังกายทุกวันอย่างเงี้ยก็ช่วยได้นะครับ ช่วยให้เรามีความส่วนสูงเพิ่มขึ้นอีกอาจจะสูงกว่าคุณพ่อคุณแม่อีกก็ได้ หรือการรับประทานอาหารนะครับที่มีประโยชน์นะครับ เช่นเนี่ยไข่นมปลาตัวเล็กหรืออาหารนะครับ5หมู่ นะ เนี่ยในอาหารพวกนี้คือหรือพวกอาหาร5หมู่นั่นเองนะครับ5หมู่นะครับ นี่โอ้ยขอโทษนะอาจจะเขียนไม่สวยเท่าไหร่นะครับนี่ประมาณอาหาร5หมู่นั่นเองนะครับ จะช่วยได้ทำให้เรามีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนั่นเองเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราสูงเท่าไหร่ครับแน่นอนเราก็ต้องมีการอะไรครับวัดส่วนสูงนั่นเองแล้วจะรู้ว่าเราสูงเท่าไหร่เนาะ การวัดส่วนสูงนะครับนี่คือ บอกนะครับว่าเราสูงเท่าไหร่แล้วอย่างอันนี้เป็นเดือนที่แล้วตรงนี้ลูกศรล่างนี้แล้วกันนะครับเดือนที่แล้วเราสูงอยู่ที่ประมาณนี้ครับโดยประมาณละ119 118 เซนเนาะ แต่ปัจจุบันเราขึ้นมาเซนหนึ่งครับเราสูง119อันนี้คือเส้นปัจจุบันนะครับเส้นสีขาวที่ขีดยาวๆตรงนี้นะที่คุณชี้ลูกศรสีแดงลงมาตรงนี้นะครับนี่อันนี้คือเครื่องวัดส่วนสูงครับเราก็จะรู้ว่าเราสูงเท่าไหร่แล้วนะครับ ต่อไปครับลักษณะและการเจริญเติบโตนะครับของเด็กวัยเรียนนะครับเด็กวัยเรียนนะครับคือเด็กช่วงอายุ6ถึง12 ปีนะครับจะมีลักษณะการเจริญเติบโตดังนี้ครับ นี่ ลักษณะรูปร่างนะครับ รูปร่าง ช่วง 6-9 ปีเด็กชายเด็กหญิงจะมีรูปร่างที่เลยครับไม่แตกต่างกันมากนักนะครับแต่เมื่อเข้าสู่ในช่วง 9-12 ปี เด็กชายและเด็กหญิงจะมีลักษณะทางเพศที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะครับ เด็กหญิงการเปลี่ยนแปลงเขาก็คืออะไรครับเริ่มมีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้นเนาะเอวเริ่มจะเล็กลงสะโพกผายส่วนเด็กผู้ชายจะมีกล้ามเนื้อครับแข็งแรงขึ้นไหล่กว้างและส่วนใหญ่นะครับเด็กหญิงจะโตกว่าเด็กชายนี่อันนี้สำคัญ ผู้หญิงจะโตกว่า นี่ทำเป็นกรอบไปแล้วกันนะครับโอ้ นี่ทำเป็นกรอบตรงนี้นะครับ ต่อนะครับน้ำหนักและส่วนสูงนะครับ ในช่วง 6-9 ปีนะครับเด็กชายอาจจะมีน้ำหนักอะไรครับและส่วนสูงที่มากกว่าเด็กหญิงนะครับแต่เมื่ออายุ 12 ปี 9-12 ปีเนี่ย เด็กหญิงจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเพศชาย เพราะฉะนั้น 6-9 ปีผู้ชายจะสูงกว่าแต่ 9-12 ปีแล้วเนี่ยผู้หญิงจะสูงกว่าผู้ชายแล้วนะครับ จากลักษณะรูปร่างและการเจริญเติบโตดังกล่าวนะครับทำให้เด็กวัยเรียนมีความอะไรครับคล่องแคล่วว่องไว ชอบการเคลื่อนไหวไม่ชอบอยู่นิ่งครับหรือมีชอบการพูดคุยนะและเล่นอยู่ในกลุ่มเพื่อนของเขานั่นเองนะครับโดยลักษณะนิสัย โดยประมาณจะเป็นแบบนี้นะ ต่อเลยนะครับการเปรียบเทียบการเจริญเติบโตนะครับของ ตนเองกับเกณฑ์มาตรฐานนะวันนี้เราจะดูได้ไงนะครับดูเลยเนาะ การเจริญเติบโตครับของร่างกายนะครับตรวจสอบได้โดยการชั่งน้ำหนักนะครับ เราจะตรวจสอบการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงนั่นเองครับแล้วนำผลไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานเนาะซึ่งจะทำให้เราทราบว่าเรามีการเจริญเติบโตไปตามวัยหรือไม่ ตามเกณฑ์หรือเปล่านะครับเกณฑ์นี้เนี่ยก็ใช้จากเกี่ยวกับพวกกรมอนามัย นะครับที่เขามีเกณฑ์มาให้นะตามเด็กในช่วงวัย9ถึง6ถึง12 ปีนะครับ อันนี้เป็นการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะครับ การชั่งน้ำหนักและการวัดส่วนสูงนะครับ หนึ่ง การใช้เครื่องชั่งน้ำหนักและเครื่องวัดส่วนสูงนะครับที่ต้องได้มาตรฐานนะครับและควรใช้เครื่องชั่งน้ำหนักและเครื่องวัดส่วนสูงเครื่องเดียวกันทุกครั้งนะครับเพื่อเป็นมาตรฐานเดียวกันนะ เราเดือนที่แล้วเราชั่งอีกเครื่องหนึ่งเดือนนี้ชั่งอีกเครื่องหนึ่งอย่างเงี้ยหรือว่าส่วนสูงอีก อันนึงอย่างเงี้ยนะครับบางทีมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนบางทีมันจะทำมาไม่ตรงเพราะฉะนั้นใช้เครื่องเดียวกันนะครับจะได้วัดเลยว่าเรามีพัฒนาการในเรื่องของความน้ำหนักส่วนสูงเราเพิ่มขึ้น หรือไม่นะจะได้ตรวจสอบตัวเองได้นะครับ การชั่งน้ำหนักให้ยืนเลยครับตัวตรงนะให้ยืนตรงนะครับตัวตรงวางเท้าบนเครื่องชั่งน้ำหนักให้เต็มเท้านะครับโดยไม่สวมรองเท้านะและไม่มีสิ่งของที่มีน้ำหนักไว้ในกระเป๋านะครับ เสร็จแล้วก็จดบันทึกเอาไว้นะครับว่าน้ำหนักเราเท่าไหร่แล้ว การวัดส่วนสูงก็เช่นเดียวกันนะครับยืนตัวตรงนะครับศีรษะและหลังสะโพกและส้นเท้านะครับชิดผนัง หรือแถบวัดส่วนสูงนะครับไม่เงยหน้าไม่ก้มหน้านะครับ แล้วก็จดบันทึกเอาไว้นะครับให้เพื่อนช่วยอ่านหรือผู้ปกครองเนี่ย จดบันทึกเอาไว้จะได้รู้ว่าเรามีส่วนสูงเท่าไหร่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับการเปรียบเทียบน้ำหนักและส่วนสูงนะครับตามเกณฑ์มาตรฐาน เมื่อเราทราบน้ำหนักส่วนสูงแล้วนะครับให้นำไปเปรียบเทียบเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของเพศชายเพศหญิงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีการเปรียบเทียบยังไงนะครับ อันนี้เป็นกราฟนะครับแสดงนะ เกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโตน้ำหนักส่วนสูงของเพศชายเนาะอายุ 5-18 ปี นะครับก็จะมีกราฟไปดูรูปร่างว่าเป็นยังไง นี่อันนี้กราฟรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้เนาะ จุดแรกที่จะให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ คือน้ำหนัก แถบนี้เนี่ยชี้ลูกศรลงตรงนี้เนี่ยคือน้ำหนักนะครับนี่คือน้ำหนัก นะครับ น้ำหนักเท่าไหร่นี่ดูจากช่องตรงที่ครู วงกลมสีแดงแล้วก็ชี้ลูกศรลงมานะครับส่วนสูงส่วนสูงดูตรงนี้เลยนะครับข้างล่างเนี่ยส่วนสูงข้างล่างตรงนี้ ขีดลูกศรให้ตรงนี้นะครับดูส่วนสูง เวลาวัดเราจะวัดยังไงเราจะดูยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะวัดครูจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ ตรงกรอบสีม่วงตรงนี้นะครับกรอบสีม่วงใหญ่ๆนะเนี่ยเส้นใหญ่ๆตรงกากบาทสีแดงตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้า น้ำหนักเกณฑ์เราอยู่ในช่วงกรอบสีม่วงแสดงว่าเราอ้วนนะครับนี่เราอ้วน แต่ถ้าเกณฑ์เราอยู่ในกรอบสีม่วงอ่อนๆตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยแสดงว่าเราเริ่มอ้วนเนาะเราเริ่มอ้วนเนี่ยขีดตรงนี้แล้วกันนะครับเราเริ่มอ้วน นะครับ ส่วนถ้าอยู่ในช่องสีเขียวนะครับจุดตรงนี้นะครับช่องสีเขียวอันนี้เราท้วมนะเรามีน้ำหนัก ที่ท้วมแล้วเกณฑ์เราท้วม แต่ถ้าเราอยู่ในช่อง สีเขียวใหญ่ๆตรงนี้นะครับแสดงว่าเราสมส่วนนะครับก็คือตามเกณฑ์ตามวัยของเราเหมาะสม แต่ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ นะจุดไอช่องสีตรงเนี้ย สีเขียวอ่อนๆมากๆนะครับตรงนี้นะครับอันนี้คือเราค่อนข้างที่จะผอม นะครับแล้วก็อยู่ในช่องสีส้มตรงนี้นะครับแปลว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่ผอมนั่นเอง และเราจะดูรู้ได้ยังไงว่า เราอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับยกตัวอย่างถ้านักเรียนน้ำหนัก 55 ก็คือ ตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ เป็นสี ฟ้าดีไหมเนี่ยสีเขียวแล้วกันนะครับ นักเรียนน้ำหนัก55ก็คือตรงนี้นะครับวงกลมสีเขียวตรงนี้ ลูกศรชี้ให้ แล้วนักเรียนน้ำหนัก55นะ นักเรียนมีความสูงแค่140 140ก็คืออยู่ตรงนี้ เราจะดูส่วนสูงเราจะดูข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ดูข้างบนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะส่วนสูงตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ140ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็ลากเส้นมา ให้มันประจบตรงที่140อยู่ประมาณตรงนี้ปึ๊บโอเค แล้วเส้น140ลากลงมา อาจจะไม้บรรทัดหรืออะไรก็ได้นะครับวัดปึ๊บอุ๊ยมันอยู่ที่จุดตรงนี้ จุดที่ ตัดจบกันตรงนี้นะครับเอามาร์คสีเหลืองไว้เลย ตรงนี้นะครับ น้ำหนัก55สูง140มาประจบกันตรงกรอบสีเหลืองตรงนี้นะครับ เห็นไหม แสดงว่านักเรียนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์อะไรครับนี่ไงอยู่ในเกณฑ์อ้วนนะครับนี่เพราะฉะนั้นโอ้เกินเกณฑ์แล้วเป้าหมายของเราควรที่ต้องให้อยู่ในระดับสมส่วนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหนูจะทำให้ตัวเองสมส่วน เห็นไหมจะทำให้ตัวเองสมส่วนเนี่ย หนูควรที่จะทำยังไง เพราะฉะนั้น หนูก็ควรที่ต้องให้มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับนี่อยู่ประมาณนี้อย่างน้อย40วงกลมเนาะ40ถึง อะไรดีเราแค่สูงแค่40เองถึงประมาณตรงนี้แล้วกันนะถึงประมาณ30ประมาณ20เนี่ยประมาณในช่วงเนี้ยประมาณ20เท่าไหร่27เนาะ27ถึง30เอา30แล้วกันเลขกลมๆนะประมาณนี้นะครับให้อยู่ในระหว่างนี้นะ ถึงเราจะมีความ สมส่วนนะครับเนี่ยถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่สมส่วนแล้วก็ตามวัย นะครับ ไปต่อ วิธีอ่านกราฟอันนี้ วิธีอ่านกราฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยคที่เป็นความเรียงเนาะที่ครูอธิบายกราฟอันที่แล้วไปแล้วนะครับ ถ้าดูอันนั้นก็จะเข้าใจง่ายหน่อยแต่ถ้านักเรียนอยากจะเฮ้ยรู้ว่ามันอ่านว่ายังไงหรืออยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็มาดูวิธีการอ่านกราฟ อันนี้ได้นะครับอันนี้สามารถดูได้เลย นะครับ ไปสไลด์ต่อไปนะครับ เมื่อกี้เกณฑ์5ถึง18 ปี มันอันนี้ก็เหมือนกัน การแสดงอ้างอิงเหมือนกันครับน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงอายุเพศชาย นะครับอายุอะไร5ถึง18 ปีเมื่อกี้มันเป็นเพศหญิงกับเพศชายนะครับอันนี้คือเพศชายแล้ว อันนี้ ความแตกต่างจากเมื่อกี้นี้นะครับ สิ่งที่บอกที่มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้คือส่วนสูงเนาะจริงๆตอนแรกส่วนสูงมันอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมตอนแรกส่วนสูงอยู่บนนี้เนาะ แต่เปลี่ยนแล้วอันนี้เป็นอีกเกณฑ์หนึ่งนะครับและน้ำหนักมาอยู่ข้างล่างนี่แหละ มี2กราฟนะครับสังเกต2กราฟสิ่งที่เพิ่มขึ้นมา นี่ครับอายุและปีก็คือช่องนี้ครับที่มันเพิ่มขึ้นมา อันนี้จะวัดและเราก็จะดู ง่ายขึ้น ว่า เฮ้ยเราอายุเท่านี้เราอายุ10 ปีส่วนสูงเราเท่านี้น้ำหนักเราเท่านี้ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะดูได้แต่อันนี้มันเป็นเกณฑ์แยกครับ แยกยังไงแยกอันนี้แยกส่วนสูง กับตามช่วงของอายุข้างบนนะครับอันนี้ เป็นเกณฑ์ที่แยกน้ำหนักครับแล้วก็กับอายุข้างล่างตรงนี้นะครับ เรามาดูเราจะหาค่าวัดยังไงเนาะมันก็จะมีการประเมินครับ การประเมินมันจะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นี่แหละแต่อันนี้มันแยกเป็น2กราฟแยกเป็น2ส่วน อันนี้คือส่วนที่1เนาะกราฟบนนี้นะครับส่วนที่1ส่วนกราฟนี้เป็นส่วนที่2นะครับ แยกยังไง เริ่มจากส่วนสูงนะครับคือกราฟนี้ก่อนเลยนะครับกราฟบนกราฟที่1นี่นะ เกณฑ์ที่จะดูนะครับก็จะมีตรงนี้เขาเรียกว่าสูง ตรงนี้ค่อนข้างสูงตรงนี้ส่วนสูงตามเกณฑ์ตรงนี้ค่อนข้างเตี้ยนะครับและตรงนี้เตี้ย นะครับส่วนก็เนื้อหาก็เหมือนกันเลยเมื่อกี้เลยถ้าตกอยู่ในช่องสีไหนนะครับก็ให้เราดูตรงสีนั้นว่ามีผลเป็นยังไง นะครับโดยที่ดูอายุ ยกตัวอย่างเมื่อกี้สูง140เอา140เหมือนเดิม เราอายุ10ปี อายุ10ปีสูง140นะครับ เอา เดี๋ยวครูจะลากเส้นให้นะครับ140ปึ๊บลากมาถึงตรงอายุ10ปีปึ๊บมาประจบตรงนี้นะ10ปีข้างบนตรงนี้นะครับดูจากเส้นลากลงมานะ ประจบยังเลยประมาณนี้นะครับ แสดงว่าประจบอยู่ตรงนี้นะครับแสดงว่า เด็กชายคนนี้ นะครับอันนี้เพศชายนะ มีส่วนสูงที่เป็นตามเกณฑ์มาตรฐาน เนี่ยก็ถือว่าเรากินอาหารแล้วก็ดูแลตัวเอง เหมือนเดิมต่อไปได้ นะครับแต่ถ้าเรามีน้ำหนักโอ้ถ้าเราสูงไปเลยก็ถือว่าเรามีความสมบูรณ์ทางด้านร่างกายหรือเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเรามีความสูงมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเตี้ยเนี่ยอันนี้สำคัญมากถ้าเราเตี้ยเราควรที่ต้องพัฒนาร่างกายของตนเองอีกนะครับ อ๋อลืมอธิบายไปช่องตรงกลางตรงนี้ก็เป็นช่องอายุนะครับอายุก็เหมือนช่องข้างบนตรงนี้นะครับหรือช่องข้างล่างตรงนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้เกณฑ์ข้างบนเลยเนาะต่อไปเกณฑ์ข้างล่างนะครับเกณฑ์ข้างล่างน้ำหนักอายุ10ปี เราหนักเท่าไหร่ เราหนักสัก40 40อายุ10ปี โยงเส้นมาถึงตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมานี่ปึ๊บ จุดจบอยู่ตรงนี้นะครับประจบกันแสดงว่าเรามีน้ำหนักที่เป็นอะไรครับตามเกณฑ์ นะครับเกณฑ์ก็จะมีอันแรกก็จะมีนะครับน้ำหนักมากเกินเกณฑ์น้ำหนักค่อนข้างมากอันนี้น้ำหนักตามเกณฑ์นี่เราควรที่ต้องอยู่ช่องนี้นะนี่ช่องนี้นะครับแล้วก็น้ำหนัก อะไรค่อนข้างน้อยอันนี้น้ำหนักค่อนข้างน้อยแล้วก็น้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์นะครับถ้าน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์เราควรเนี่ยถ้ามันตกอยู่ใน2ช่องล่างนี้นะครับ2ช่องล่างกากระบาดไว้เนี่ย ควรที่ต้องรับประทานอาหารบริโภคอาหารแล้วก็ออกกำลังกายนะครับให้มากขึ้น นะกินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าน้ำหนักเราเกินเกณฑ์อะไรมากขึ้นไปเนี่ย เราควรที่จะต้องลดมันลงมานะครับ โอเคไปต่อเนาะ อ่านกันต่อไปเป็นอะไรเนี่ยอ๋อต่อไปเป็นเพศหญิงนะครับเพศหญิง ก็จะคล้ายๆเพศชายเมื่อกี้เนี่ย ก็จะเป็นคล้ายๆเกณฑ์ข้างบนเพศชายเมื่อที่คลิปที่สรุปไปตอนแรกแล้วครับนะอันนี้ก็จะดูประกอบได้นะครับนะดูประกอบ เป็นเกณฑ์ได้นะ การอ่านกราฟก็เหมือนกันนะครับถ้าใครอยากจะอ่านหรืออยากจะรู้ผลก็ สามารถศึกษาแล้วก็ดูกราฟตรงนี้ได้เลยนะครับ ไปต่อ กราฟแสดงการเจริญเติบโตอันนี้เป็นของเพศหญิงนะครับ ก็เหมือนกันเลยเหมือนของเพศชายเลย เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันที่อธิบายไปตอนแรก เมื่อกี้นี้เลยนะครับว่าดูยังไงเนาะ ดูเรื่องของอายุเนี่ยดูเรื่องของอันนี้แบ่งเป็น2กราฟนะครับกราฟส่วนสูงกับกราฟของน้ำหนัก อย่างเงี้ยกราฟนี้ก็จะวัดเรื่องของความสูงนะครับเนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของอะไรครับช่วงของอายุนะช่วงของอายุเนี่ยตรงนี้เป็นอายุนะครับ แล้วก็ตรงนี้อายุนะครับอยู่ตรงนี้เนี่ยให้เรามาดูตรงนี้ว่าเราอายุเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ประจบวันที่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับวิธีการอ่านกราฟเราก็จะรู้ว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ช่องไหนนะครับ เราจะได้แบบมีอะไรทิศทางในการที่จะ รับประทานอาหารหรือทิศทางที่จะ ดูแลร่างกายตัวเราเองได้ อย่าง เรียกว่าอะไร อย่างง่ายขึ้น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การออกกำลังกาย เรื่องการเปรียบเทียบความสูงนะครับส่วนสูงนะครับสำหรับ ใครที่สงสัยเนาะหรือเราได้หนังสือสุขศึกษาไปนะครับแล้วเปิดเทอมมาปุ๊บหนังสือศึกษา ก็จะมีรูปกราฟแบบนี้เราจะได้วัดเป็นเราจะได้ดูค่าว่าเรามีเกณฑ์น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหนตามเกณฑ์ไหมถ้าไม่ตามเกณฑ์ทำยังไงหรือถ้าตามเกณฑ์เราควรจะดูแลตัวเองยังไงต่อ หรือถ้ามากกว่าเกณฑ์เราควรจะดูแลตัวเองยังไงต่อนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้อง ดูให้ดีด้วยว่าเราจะมี เรียกว่าอะไรพัฒนาการตัวเองยังไงนะดูแลร่างกายของเรายังไงนะครับ โอเค ก็จบนะครับในเรื่องนี้นะครับ หวังว่าจะ ได้ความรู้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ